สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการอ่าน nameplate ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อปั๊มแต่ละตัวนะครับผมเราจะมีวิธีการอ่าน nameplate ยังไงครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Hecto นะครับ ต่อมาทางด้านขวามือก็จะเป็น Type Model ก็จะเป็นรุ่น HCM 100 นะครับบรรทัดต่อมาจะเป็น Q นะครับ อันนี้ก็จะบอกถึงปริมาณน้ำที่ปั๊มตัวนี้ทำได้ 10 ถึง 100 ลิตรต่อนาทีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น H นะครับผม H ตัวนี้ก็คือระยะการทำงานของปั๊มตัวนี้ส่งน้ำได้ 5 เมตรถึง 30 เมตรนะครับ H min ตัวนี้ก็จะเป็นระยะส่งน้ำที่ปั๊มทำได้ในระดับดีที่สุดก็คือ 5 เมตรนะครับ ส่วน H max ตัวนี้ก็จะเป็นระยะการส่งน้ำที่ปั๊มทำได้สูงสุดอยู่ที่ 30 เมตรนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ 1 HP คือ 1 แรงม้านะเทียบกับกิโลวัตต์ก็จะเป็น 0.75 กิโลวัตต์นะครับผมเป็นปั๊ม AC นะครับ กระแสไฟตัวนี้ก็อยู่ที่ 220 โวลต์ เทียบกับแอมป์ก็จะเป็น 5.8 แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 20 ไมโครฟารัดเทียบกับกำลังไฟแทนค่าเป็นโวลต์อยู่ที่ 450 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น CLB นะครับผมเป็นฉนวนประเภทไมก้าใยแก้วนะครับผมที่ทนความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 155 องศานะครับ Max ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มดูดลึกนะครับ ดูดลึกได้ถึง 9 เมตรนะครับ ส่วน Hz ก็คือกิโลเฮิรตซ์ความถี่ของปั๊มตัวนี้อยู่ที่ 50 นะครับ กระแสไฟความถี่ที่ใช้ในประเทศไทยนะครับ ถัดมาครับความเร็วรอบของปั๊มตัวนี้อยู่ที่ 2,850 รอบต่อ 1 นาทีครับ IP44 ตัวนี้ก็จะเป็นระบบมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นของปั๊มตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการอ่าน nameplate ปั๊มคร่าวๆนะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการอ่าน nameplate เบื้องต้นนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจซื้อปั๊มน้ำนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ